นักร้องคู่ขวัญชรินทร์เปิดใจถึงอาทั้งน้ำตาหลังร่วมงานกันมา ยี่สิบ ปี จากการสูญเสียศิลปินแห่งชาติชรินทร์ นันทนาครเมื่อเวลาตีสองของวันนี้วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อรวี สัจจานนท์ในฐานะนักร้องคู่ขวัญจากอัลบั้มคู่เคียงสำเนียงรักทำงานร่วมกันมากว่าสองทศวรรษเปิดใจกับทีมข่าวในเอนเตอร์เทนทั้งน้ำตาเมื่อรู้ข่าวการจากไปอย่างไม่มีวันกลับของอาชรินทร์ซึ่งตลอดเวลาที่ทำงานด้วยกันเธอบอกว่าอาชรินทร์เป็นคนที่น่ารักและยอมรับการทำงานของเด็กรุ่นใหม่แล้วก็ยังเผยว่าเราก็รู้ข่าวอยู่แล้วค่ะระยะหลังนี้ก็ได้ยินว่าดีขึ้นเราก็สบายใจแต่อยู่ๆก็เมื่อเช้านี้ก็ทราบข่าวก็ตกใจเสียใจเพราะว่าพี่ทำงานอยู่กับอามานานกว่า ยี่สิบ ปีขึ้นคอนเสิร์ตชรินทร์อินคอนเสิร์ตเอาเป็นว่ามากที่สุดก็มีทำอัลบั้มคู่เคียงสำเนียงรักเพลงคู่ สี่สิบแปด เพลงเสียใจวงเล็บเสียงสั่นยังมีคอนเสิร์ตมีไปงานด้วยกันช่วงที่ออกอัลบั้มอาเปรียบเหมือนญาติผู้ใหญ่ถามว่าการร่วมงานกับอาชรินทร์เป็นอย่างไรบ้างน่ารักมากค่ะยอมรับการทำงานของเด็กรุ่นใหม่ก็ทำงานง่ายมันก็สนุกและมีความสุขถามว่าคิดถึงอาชรินทร์นึกถึงอะไรนึกถึงพระเอกนึกถึงผู้กำกับใจดีน่ารักคำสอนจากอาชรินทร์ส่วนใหญ่อาให้กำลังใจให้คำพูดดีๆให้เรารู้สึกดีเราเป็นเหมือนดอกไม้งามของวงการเป็นที่ภูมิใจของนักร้องรุ่นต้นฉบับเพราะว่าพี่ทำงานส่วนใหญ่เป็นงานบันทึกวรรณกรรมก็คือ cover เพลงเก่าที่นับวันจะสูญหายณวันนี้ไม่มีอาชรินทร์อีกแล้ววงเล็บร้องไห้เวลาขึ้นคอนเสิร์ตอาก็จะร้องเพลงขาดเธอไม่ได้หัวใจขอสารภาพไม่มีอะไรจะพูดแล้วรักที่สุดในเอนเตอร์เทนค่ะก็ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งนะคะนับเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของวงการเพลงก็ว่าได้อย่างไรก็ดีก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกฝ่ายนะคะ